ตอนเด็กๆคือผมเป็นคนไม่ได้สนใจ เรื่องเจ้าเรื่องการเมืองเรื่องอะไรเลยคือใช้ชีวิต เต็มที่อะไรอย่างเดียวไม่สนอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมไม่สนอะไรเลยก็ตีรันฟันแทงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไป
เต็มเหนี่ยวกับชีวิต
อืม
ใช่ฮะเต็มเหนี่ยวชีวิตอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แล้วแต่จริงๆมันก็มีความคิดตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าแบบว่า เออ แบบว่า เออ คำว่าเสี่ยโอเนี่ย พอ พอแบบเราได้ยินกันตั้งแต่เด็กพอเราพูดคนผู้ใหญ่ก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าพูดเสี่ยโอระวังนะเดี๋ยวตายนะตายนะไอเราก็ เอ๊ะ อะไรวะแค่เสี่ยโอมันจะตายได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบว่าไปหา ถามคน เสี่ยโอมันคือใครมันเป็นใครวะอะไรยังไง สุดท้ายก็อ๋อเสี่ยโอโออันนี้อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคแล้วคราวนี้ก็ค่อยๆค่อยๆหาดูหาอ่านเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ช่วงเด็กๆก็ยังไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายมาเจาะลึกช่วงประมาณ ประมาณอายุ19-20ประมาณนั้นประมาณช่วงกปปส
อืม
ใช่ฮะ
อืม
ครับก็หาอ่านหาอะไร
อันนี้เริ่มตาสว่างหรือเราตาสว่างมาก่อนหน้านี้แล้วตาสว่างมากี่ปีละ
ช่วงกปปสครับ
ช่วงกปปสตอนนั้นเราอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งกปปสหรืออยู่ฝั่งเสื้อแดงหรือยังไงหรือไม่รู้เรื่องรู้ราวหรือยังไงครับ
ไม่พ่อผมอะเสื้อ
หรือเป็นผู้สังเกตการณ์
พ่อผมอะเสื้อแดงผมไม่เคยไปชุมนุมเสื้อแดงเสื้อเหลืองกปปสไม่เคยเลย
อื
มี
ม
ชุมนุมเนี่ยก็คือ ยุคปัจจุบันคณะราษฎรเนี่ยแหละ
อืม
ไม่เคยไปชุมนุมไม่เคยไปอะไรสักอย่างเลยไม่สนใจการเมืองก็คือโดนหล่อหลอมมานักการเมืองมันเลวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าครับ
เออสารพัดอะไรอย่างเงี้ย โล รับด้วยผมแบบไม่สนใจด้วยไงใครจะทำอะไรก็ทำไป ประท้วงอะไรก็ทำไปทำไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จนสุดท้ายเรา พอเริ่มโตขึ้นแล้วแบบ อายุก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วแบบว่าก็เริ่มดูว่าเฮ้ยประเทศนี้มัน ยังไงยังไงอะไรเงี้ยก็รื้อประวัติศาสตร์ดู ในอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ในบทเรียน หาอ่านดูพวกหนังสือต้องห้ามพวกตามเว็บไซต์บ้าง แล้วก็ ฟัง ของอาจารย์สมศักดิ์อาจารย์ธงชัยอะไรพวกนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยช่วงยุค
อืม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 ดีดีดี
6 ตุลาอะไรอย่างเงี้ย ก็ฟังแล้วก็ไปยาวไปถึงคณะราษฎรอะไรอย่างนี้
โอ
แล้วก็มาช่วงเสื้อแดง
้ อืม
ช่วงเสื้อแดง ช่วงเสื้อแดงพอพ่อผมเสื้อแดง พ่อผมเป็นเสื้อแดง มีบัตรมีบัตรอยู่
อ๋อมีบัตร <laughs> มีบัตรเป็นเขาเรียกว่าเป็นบัตร
บัตรอยู่ บัตร ลาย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 เซ็นเป็น
สมาชิกนปช เออ
ลายเซ็นเป็น วีระมุสิกพงศ์
อ๋อนะฮะเออ อ๋อ
บัตรยุคแรก
แล้วไปมอบกับพ่อบ้างไหม
โอ้ตอนนั้นผมยังเด็กมากอยู่เลยตอนนั้นผมมต้นอยู่เลยผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม
เพราะว่าตอนนั้นอ่ะคือ หลังรัฐประหาร49ก็เริ่ม น่าจะมีชุมนุมอะไรกันมั่งแล้วล่ะ และ
อืม
แล้ว พอมาเริ่มมาใช้สีแดงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ พ่อผม ก็ไปละก็ไปร่วมชุมนุมไปกับแม่ผมบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ไปมั่งแต่ผมก็ไม่ได้ สนใจไม่ได้อะไรผมไม่รู้เรื่องการเมืองเลยดีกว่า
อืมอืม
ตั้งแต่เด็กเลยไม่รู้เรื่องเลยสังคมอะไรยังไงผมสนใจแต่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยวัยรุ่นแบบไม่สนโลกอะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิตให้เต็มที่อย่างเดียวไม่สนอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วนึกยังไงมาเข้าร่วมขบวนการกับคนรุ่นใหม่เราเข้ามานานหรือยัง
ช่วงนั้น อ่า ก็ช่วงที่ ปี62
ปี62 คณะเยาวชนปลดแอกรุ่นนั้นใช่ไหมเขากำลังก่อตัวกันมาใช่ไหม
ปีหก ปี หก ใช่ใช่ปี62แต่จริงๆอะ คืออยากจะต่อต้านรัฐประหารตั้งแต่ตอนที่ไผ่กับโลมออกมาแล้วแต่คือตอนนั้นผมติดทหาร
อ๋อครับอืม
ปี57รัฐประหารปี57ผมเป็นผัด257
อ๋อ
แล้วผมก็อยู่ข้างในนั้นผมเห็นหมดอะ
เออครับ
<laughs> ผมเพราะว่าผมเป็นค่ายรักษาพระองค์ด้วย
ข้ารักษาพระองค์
เห็นหมดผมเห็นหมดอ่ะ
เออเออ
ผมเห็นต้อง เป่าปี๊ดถปภต้องถวายความปลอดภัยเห็นหมดอะแต่งตัวยังไง
อืม
แม่งปั่นจักรยานเหี้ยอะไรตีสองตีสามแม่งดีดชิบหายเลยแล้วก็ต้องมีแบบว่าอะไรนะ
เหรอ
พวกนายทหารอ่ะต้องวิ่งคู่ วิ่งวิ่งคู่วิ่งคู่วิ่งคู่
อืมอืมอืม
แล้วก็แต่งตัวแบบนั้นอ่ะเอวลอย รัดรูปอะไรตามสไตล์นั้น
อืม ไอภาพที่เห็นเห็นนั้นไม่ได้เกินเลยใช่ไหม
โอ้มันมีในค่าย มัน สุดสุดสุดกว่านี้อีกในค่าย
เอาจริงๆเหรอมันยังมีสุดกว่านี้อีกเหรออืม
แต่งตัว มี
อืมครับ
มี
อืม
เพราะว่าของผม มันเป็นถวายความปลอดภัยไง
อ๋อ
ถวายความปลอดภัยช่วงนั้นกำลังผลัดแผ่นดินด้วย
อ่า ขึ้นหรือยังหลังหรือหลังขึ้นก่อนขึ้นหรือหลังขึ้นครับ
ช่วงผลัดแผ่นดิน ตอนนั้นภูมิพลยังไม่ตาย แต่ข่าวมาว่าจะตายแล้วเตรียมผลัดแผ่นดินแล้ว
อ๋อ
เตรียมผลัดแผ่นดินแล้วช่วงนั้น
แสดงว่ากำลังซ้อมนั่งล่างซ้อมนั่งบัลลังก์ว่างั้น
ก็คือ ใช่ ใช่
<laughs>
บัลลังก์บัลลังก์ ฮาเลมเซ็กหมู่
เออบัลลังก์
ฮาเลม
บัลลังก์เฮียนะ
ฮาเลม ฮาเลมเซ็กหมู่
เออเออเออ
เน้น เน้นหี
เออ
เน้นหีไม่เน้นประชาชน คือผมมองว่าคือยุคนี้มัน ไม่ใช่ยุคภูมิพลแล้วไง
อ๋อ
ผมมองว่ายุคนี้มันเป็นยุค ที่ มันไม่เหมือนยุคแต่ก่อนที่แบบมีล่าแม่มดโอ้โห
อืม
โดน แบบกระทืบโดนล่าแม่มดรุนแรงอะไรนู่นนี่นั่นแต่พอมายุคนี้
อืมอืม
แม้แต่กระทั่งคนที่รักเจ้าจริงๆเนี่ย ยังไม่กล้าเรียกว่า พ่อหลวงวชิราลงกรณ์เลย
มันบอกอย่ามาเรียกกูกูยังไม่แก่มันบอก
คนที่รักเจ้า คนที่รักเจ้ายังไม่กล้าเรียกพ่อหลวงเลยหรือจะยกความดีอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่มีเลย
เฮ้ยเขาก็เรียกกันอยู่นะเขาเรียกพ่อหลอนเขาเรียก
ยังดันกันไม่ขึ้นเลยยังดันกันไม่ขึ้น
พ่อหลอนเขาไม่ได้เรียกพ่อหลวง
แล้ว <laughs> แล้วก็ผมรู้สึกว่า คือผมว่ายุคนี้มันได้แล้วด้วยบริบทของโลกด้วย
เออ
เพราะว่าผมไม่ได้มองแค่ในประเทศไทยคือมองในบริบทของโลกด้วยใน ประเทศที่มีกษัตริย์อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคื
เออเออ
อ ในเมื่อยื่นข้อเสนอปฏิรูปไปแล้วเนี่ย
อืม
แล้วแม่งบอกว่าเป็นล้มล้างเนี่ยไอ้ห่า
เออ
ก็ ไอ้เหี้ยก็รอล่มสลายไปแล้วกันมึง
<laughs>
ก็รอล่มสลายไปแล้วกันคือรู้อยู่แล้วอายุ60หรือ70อะไรเนี่ยคือแม่ง
เออ อืม
ไม่ปฏิรูปของแม่งอยู่แล้วคือแม่งก็ใช้ชีวิตของแม่ง
เออ
แบบ เปรมปีสีสุขแบบใช้ชีวิตเต็มที่ไม่สนใจหรอกประชาชนไม่สนใจไม่ปฏิรูปตัวเองใช้ชีวิตแบบ rockstar
เออ
sex drugs
เอ อ
sex drugs rock and roll อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อะไรเงี้ยทำตัวแบบอย่างนั้นอ่ะทำตัวอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาไม่สนอยู่แล้ว
เออเพลย์บอยเพลย์บอยว่างั้นเถอะเออเพลย์บอยเออ
เขาไม่สนอยู่แล้ว แล้วผมคิดว่าคือยุคเนี้ย โลกมันเปิดทุกอย่างมันเปิดหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าสถาบันกษัตริย์จะทำอะไรเนี่ย มัน ทั่วโลกมันจับตามอง ทั่วโลกมันจับตามองแล้ว
อืม
ผมมองว่าคือ มันดันไม่ขึ้นแล้วสถาบันกษัตริย์
อืม
ในเมื่อเขาเสนอปฏิรูป เสือกไม่เอา เสือกไม่เอา ก็ รอวันล่มสลายในตัวเองแต่จริงๆในการปฏิวัติที่จะเปลี่ยนแปลงระบอบ เปลี่ยนแปลงการปกครองมันก็มีหลายแบบ ที่แบบว่าไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อมันก็ มีหลายแนวทางเยอะแยะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่เท่าที่ผ่านมายังไม่เห็นนะ
มันก็มีเยอะเหมือนกัน
<laughs> เปลี่ยนโดยไม่เสียเลือดเสียเนื้อนะ
ใช่ใช่ใช่พี่คืออันนั้นยุคก่อนยุคก่อนนั้นมัน
เออ
คือมันไม่เหมือนกับยุคโลกสมัยใหม่อย่างเงี้ยพี่
อืมอืมอืม
คือเราต้องใช้ความสมัยใหม่เนี่ยต่อสู้กับ เขาเนี่ยที่ ทวนเข็มนาฬิกาย้อนหลังไปสมบูรณาญาอะไรอย่างเงี้ยเราเอาความสมัยใหม่เทคโนโลยีอะไรทุกอย่างเนี่ยเพื่อต่อสู้กับของเขาเพราะเขาฝืนเวลาที่เดินข้างหน้าไม่ได้
อืม อืม
เขาอ่ะพยายามที่จะย้อนหลังแต่เราเนี่ยไปข้างหน้าเด็กเกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆเด็กเกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆเด็กโตมาไม่ได้ซาบซึ้งแล้วไม่มีแล้ว
อืม
เพราะpropaganda ไม่ได้แดกเด็กแล้ว ไม่ได้แดกแล้ว
เออ ใช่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 อืม
จะมายาสีฟันบีบหลอดอะไรอย่างนี้เหรอ
เขาไม่เอากับมึงด้วยแล้ว
ไม่มีแล้วไม่ได้แล้ว มันไม่มีแล้ว
เออเออ
เด็ก โอ้โหประถมด่ากันชิบหายเยอะแยะเลย TikTok
เออ
มันเป็นตัวตลกไปแล้วอ่ะ มันเป็นตัวตลกไปแล้ววชิราลงกรณ์ผมมองอย่างเงี้ยคือจริงๆบางคนก็แบบว่าเฮ้ยแม่งเมื่อไหร่จะชนะสักทีวะแม่ง ทุกคนเฮ้ยแม่งเฮียสู้มา
เออเนี่ยแหละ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 เออ
แม่ง เมื่อไหร่จะชนะแม่งเฮียแม่งโหย เฮ้ยนี่แม่งผ่านมาแค่แป๊บเดียวเองนะแค่หลักปีสองปีเองนะ เราสามารถที่จะทะลุเพดานและสามารถพูดเรื่องสถาบันกษัตริย์บนท้องถนนได้แบบ ง่ายดายเลยพูดแบบ สบายเลยแบบนั่งร้านโต๊ะกินข้าวอะไรนั่งกินอะไรเนี่ยพูดได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งมันต่างจากยุคของภูมิพล
อืม
แต่เนี่ยคือพูดกันได้เพราะมัน เปิดเพดานทะลุกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยทะลุกันไปหมดแล้ว
อืมอืม
ตอนนี้ก็ รอแค่วันที่ว่า แม่งตายห่า แม่งตายห่าเดี๋ยวสิผมมองว่า
มันก็จะมีหมาตัวใหม่ขึ้นมาอีกโครงสร้างยังอยู่ครบ
แต่ผมมันจะมีประเด็นหนึ่งคือ เดี๋ยวสิริกิติ์เดี๋ยวแม่งก็ต้องตายหาแล้ว
เออ
แล้วเดี๋ยวประเด็นเรื่องสิริกิติ์ตายเนี่ยแล้วเดี๋ยวดูว่างบประมาณจะใช้เท่าไหร่และ ในวันนั้นอ่ะมันจะบอกอะไรหลายๆอย่างก็คือ ประชาชนเนี่ย จะไปเยอะอะไรเหมือนตอน ยุคภูมิพลไหมมันจะบอกอะไรหลายอย่างไม่ใช่แค่จำนวนคนไม่ใช่แค่แบบ อะไรนู่นนี่นั่น คือเรื่องเงินเนี่ยต้องโดนแน่ เงินใช้เงิน ทำพิธีศพของสิริกิติ์อะไรอย่างเงี้ยถ้าสิริกิติ์ตายห่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
หรือเจ้าคนไหนตายห่าเนี่ย งบเนี่ยยังไงต้องโดนแน่ต้องโดนแน่
ครับ
เนื่องด้วยผมก็มีคดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือ ผมส่วนมากจะเคลื่อนไหวในทางแบบ โลกออนไลน์ ซะมากกว่า
ครับ อืม
ผมมองว่าการเคลื่อนไหวอ่ะ มันต้องไปควบคู่กัน ทั้งภาคพื้นดินภาคออนไลน์ในสภามัน ผมก็เลือกที่จะเคลื่อนไหวในภาคออนไลน์เพราะว่าในภาคพื้นดินน่ะก็คือพวก แกนนำหลายๆคนอันนั้นเขาว่าภาคพื้นดิน ไปกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือ ถามว่าผมเคยปราศัยไหมที่กรุงเทพก็เคยที่เชียงรายก็ ปราศัย
ครับ
ก็เคยปราศัยเคลื่อนไหวไปกรุงเทพชุมนุมก็ไป
อืมอืมอืม เออ
หมดอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปก็ปราศัยก็ตอนนั้นทะลุเพดานแล้วผมก็ปราศัยแบบ ก็ดูเดือด
ครับ
ปราศัย คือเล่า แบบปราศัยตั้งแต่เรื่อง กรณีสวรรคต ยาวมาจนถึงเรื่องปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นไปรับไอ้ไผ่ที่คุกเมื่อ ปี2 ปีที่แล้ว
อืมอืม นะฮะ โอ้นะฮะ
เพราะตอนนั้นไม่มีใครพูดไม่มีใครปราศัยเรื่องกรณีสวรรคต ตอนนั้นไม่มีใคร
ครับ
พูดเรื่องนั้นผมก็เลยจับประเด็นเอาเรื่องนี้มาพูดอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็
และจริงๆคือมันด้วย อีกเรื่องคือมันด้วยความห่างของผมด้วยไอ้ที่ว่ามาตรา112ที่ใครจะแจ้งก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็คือนับเป็นกรรมอะไรเงี้ยแล้วผมคิดว่า ไอ้กรรมเนี่ย มึงจะทำได้สักเท่าไหร่เชียววะ ถ้าเอาจริงๆอ่ะ
อืม
มันสามารถ ทำให้ของผมเนี่ยเยอะกว่าป้าอัญชันได้นะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้ามันเยอะแต่ถ้ามันเยอะมากเกินไปอ่ะ มันจะดูแบบว่าเป็นข่าวใหญ่เลยไงเพราะว่าของผมเนี่ยโอ้โหเป็น
เออ
ทั้งเฟสนี้และเฟสนู้นนะโอ้เป็นหลายพันอ่ะ
หลายพันกรัมแน่ๆใช่ป่ะ
หลายพันกรัมอ่ะหลายพันกรัมแล้วโทษสูงสุด3
<laughs> เออ
ถึง 15 ปีอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
คือแบบผมคือแบบ ผมคือเราต้องการยกเลิก112ใช่ไหมก็คือแต่ในส่วนตัวผมคือแบบไอ้เหี้ยกู
ใช่
มึงยัดมาให้กูแล้วกูพังระบบแม่งเลยมึงจะพังเอาให้พังไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ศาลผู้พิพากษาอะไรอย่างเงี้ยมึงเรียนอะไรกันมามึงก็รู้อยู่ว่ามาตราตัวนี้มันไม่ชอบธรรมอ่ะ
อืม
เรียนกันมาสูง มึงจะมาแบบว่า อ่าน โน่นนี่นั่นแบบ กฎหมายตัวนี้มันไม่ใช่ใครจะแจ้งก็ได้ไม่เคยเห็นหน้า ไม่เคยเห็นหน้า ก็แจ้งได้รู้ชื่อรู้อะไรก็แจ้งได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็แจ้งไปเถอะของผมมายัดมาเหอะ ขอเยอะๆเลยเบิ่มๆเลยอ่ะ <laughs> ผมไม่สนอยู่แล้ว ผมไม่สนอยู่แล้วผมแบบผมชนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมชนอยู่แล้วในตัว ไอตัวมาตรา112ผมไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วไอเรื่อง
อืม
แต่ส่วนเรื่องที่ว่าแต่ก็จะไม่ประมาท กับเรื่องที่ว่า เรื่องอุ้มหายอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออหลายๆคนเป็นห่วงแม้กระทั่งมาโฟนเนี่ยหลายๆคนเป็นห่วงมากน่าสิบอก
เรื่องอุ้มหายเนี่ย เรื่องอุ้มหายเนี่ยเรื่องอุ้มหายเนี่ยผมจะไม่ประมาทเรื่องโดนทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยผมจะไม่ประมาทด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นปัจเจกเคลื่อนไหวเลยเป็นปัจเจกไม่ได้มีกลุ่มมีอะไรอย่างเงี้ย และอยู่เชียงรายด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือ ผมมีแต่ป่าเขาอะ
เออ
<laughs> ตายได้ง่ายๆอะ
เออเออ
ตายได้ง่ายๆอะ
เออ
ไอตอนที่แม่งจับผมไปพหลโยธินแล้วส่งมาเชียงรายอ่ะตอนนั่งรถมาแม่งในใจผมก็คิดนะแม่งแบบว่า ไอ้เฮียแม่ง โอ้โหดึกดึกมืดมืดแม่งจะเอากูไปฆ่าไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คิดเครียดอะไรมากตอนนั้นก็
เออ
ยังคิดอยู่ในใจว่าแบบติดคุกก็ติดไม่ซีเรียสอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่แคร์อยู่แล้วเพราะผมคิดว่าในยุคเนี้ย ยุคที่วชิราลงกรณ์เป็นกษัตริย์เนี่ย คือ มันไม่มีความชอบธรรมมันไม่มีเหี้ยมาตรา112มันดูมันเป็นตลกไปแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
มันตลก มันดูแบบ
ครับ
ตลกบ้าบอไร้สาระ ถ้าสมมติเนี่ยทุกคนเนี่ยแม่ง ไปหมิ่นกันเลย ไปหมิ่นกันชิบหายเลยนะไปหมิ่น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 
เออ <clears throat>
จัดม็อบหมิ่นปึ้ม จัดม็อบหมิ่นยังไงนักข่าวแม่งต้องถ่ายกันไลฟ์สดอะไรกันอยู่แล้ว หมิ่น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 กันเนี่ย เห็นหน้าเห็นชื่อกันหมดเนี่ย ดูสิแม่งจะทำกันยังไง
อืม
สันติวิธีด้วยไม่ต้องไปปะทะใคร
อืม
ไม่ต้องปะทะใครเลยไม่ต้องปะทะไม่ต้องมีปัญหาคอสอไม่ต้องโดน คดี แบบพวกพรบความสะอาดพรบเครื่องเสียงพรบไอ้พวกคดียิบย่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สำหรับผมนะในส่วนตัวที่ผมคิดอ่ะคือผมอ่ะถ้าจะโดนคดีทีนึงอ่ะ ผมเอา112เลย
อืม
ถ้าคดีอย่างอื่นมันยิบย่อยยิบย่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเอา12เลยแล้วแบบ ถ้าจะเอาทีหนึ่งต้องเยอะต้องหลายกรรม
อืม
คือแบบกะจะสร้างสถิติเลยอะไรอย่างเงี้ย กะจะสร้างสถิติเลยแบบให้แม่งเยอะที่สุดเลยอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่า
<laughs> เออ
คือ ต่างชาติมองเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบโอ้โห
อืม
หมิ่นประมาทมาตรา112โอ้โห เอาแค่ 1,000 กรัมก็ได้ แค่นี้ก็โอ้โหเป็นข่าวใหญ่อะไรแล้วก็ไอ้เรื่องที่ว่าบอก จะไปด่าเจ้านู่นนี่ทำไมอะไรอย่างเงี้ยพวกนักการเมืองนั่นแหละนักการเมืองมันโกงกินโกงกิน นักการเมืองโกงกินและแบบ จะรู้และพิสูจน์ได้ยังไงอะว่าเจ้าไม่โกงกินเหมือนกันหรือน้อยมากกว่ากันหรือไม่เพียงใดอะไรอย่างเงี้ย คุณจะรู้และพิสูจน์ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ในหลวงทรงงานหนักเงี้ยรู้และพิสูจน์ได้ยังไง
อืม
ถ้าวชิราลงกรณ์นี่อาจจะทรงงานหนักเรื่องหีอ่ะว่าไป
ครับ อ่ะเชิญต่อ
ใช่วันนี้เป็นวันที่17กุมภาเป็นวันครบรอบ
วันแพะแห่งชาติวันแพะแห่งชาติ
การ ประหาร
อืมอืม
ประหารแพะ3คนชิด เฉลียวบุตร
เออ
วันที่17กุมภา
2498
เรื่อง สองฮะสองเดียวอ่ะวันที่17กุมภา เรื่องนี้ในอนาคตยังไงเดี๋ยวเด็กรุ่นหลังยังไงก็ต้องแม่งถึงตายห่าตายโหงกันไปแล้วยังไงก็ต้อง เอาขึ้นมาสะสาง ต้อง เพราะประเทศไทยมันไม่เคยสะสางอะไรเลยไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามตั้ง แบบ อย่าง การชุมนุมเสื้อแดงเนี่ยหรือยุค14ตุลา6ตุลาพฤษภาทมิฬอะไรการชุมนุมอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมีการสะสางอย่างแท้จริงเลย
เออ
ไม่เคยเลย
อืม
ในอนาคตเดี๋ยวเราจะได้เห็น เพราะตอนนี้เด็กเด็กมันรู้อะไรมันรู้หมดทุกอย่างแล้ว ว่า คือ ไม่ได้ เลือกที่จะเสพข่าวได้ไม่ใช่แค่ในไทย เพราะว่าเขาอ่านข่าวทั่วโลกแล้วก็มาวิเคราะห์กันว่า น้ำหนักเป็นยังไง น้ำหนักฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย บางคนแบบว่าที่โตมาแล้วก็แบบว่าไอ้เหี้ยแม่ง หลอกกูมา ตั้งนานหาเหวอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่
หลอกกูมาชิบหายอะไรอย่างเงี้ยเพราะ พวกแกนด้ามาชิบหายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือถ้าใครอ่านหนังสือประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ใช่ ของไทย ของฝ่ายขวาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลองมาฟังชั่งน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย แม่งโอ้
ครับ
เอาแค่ว่าที่บอกกันว่าในหลวงทรงงานหนักเนี่ยรู้และพิสูจน์ได้อย่างไรแค่นั้นน่ะ
เออ
คนที่รักเจ้าจริงๆเนี่ย ที่อยู่ในที่ IO ที่ดูอยู่เนี่ย พวกคุณรู้เหรอ พวกคุณรู้เหรอรู้และพิสูจน์ได้อย่างไร ว่าในหลวงทรงงานหนัก
อืม พี่ขุนถามทีเวลาไปขึ้นศาลกลัวไหมครับตอนขึ้นศาล
ไม่กลัวเลยครับ
อืม
ไม่กลัวนะฮะคือต้องบอกก่อนว่าคือชีวิตผม แม่งวนเวียนอยู่โรงพักศาล
อ๋อมันเป็นความเคยชินนะครับมันเป็นความเขาชินแล้วนะครับอืม
วัดโรงพยาบาลวนเวียนอยู่เนี่ย ฮะ
อืม อืม
<laughs> คือสมัยเด็กก็คือเกเรก็เคยติดคุกเคยอะไรผ่านมาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืมอืม
ศาลก็ผ่านมาหมดแล้วทั้งศาลเด็กศาลผู้ใหญ่ผ่านมาหมดแล้วไม่กลัว ไม่กลัวเลยฮะ
อืม
สามารถโต้ตอบกับศาลผู้พิพากษาได้
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สามารถโต้ตอบได้
อืม
ในตอนนี้ก็คือ ผม คนที่ คิดว่าเอ้ยแม่งไม่ชนะสักทีไม่ชนะสักทีอะไรเงี้ย
เออเออ
คือผมมองว่าคือเราอะชนะไปยกหนึ่งแล้วนะคือ ในเรื่องที่สามารถที่จะพูดเรื่องสถาบันกษัตริย์ในบนท้องถนนได้แล้ว
อืม
และ ผมว่ามันชนะยกหนึ่งแล้วอ่ะมันชนะยกหนึ่งแล้ว เราสามารถที่จะพูดและสามารถทำลายความชอบธรรมอะไรหลายๆอย่างของสถาบันกษัตริย์
อืม
อะไรเยอะแยะมากเราชนะมายกหนึ่งแล้วคือเกมนี้มันเป็นเกมยาวมันเป็นเกมยาวคือมันต้องใจเย็นและ ต้องวิธีทางสู้ต้องใช้สันติวิธีเท่านั้นถ้าใช้ความรุนแรง ไป ปะทะคอฝอปะทะอะไรพวกเนี้ยมันก็โดนคดีกัน เจ็บตัวด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้ ต่อสู้ในทางสันติวิธี
อืม
ในทางออนไลน์ในทางโซเชียล
อืม อืมอืม
ภาคพื้นดินก็ทำได้ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวแบบไหนมันมีความหมายเสมอ
อืม เยี่ยม
คือแบบว่าถ้าคุณยังสู้อยู่อะ คือคุณยังไม่แพ้ และอีกอย่างคือเราอ่ะคือฝ่ายต่อต้านเราไม่ใช่ฝ่ายเข้าร่วม
นี่
เราคือฝ่ายต่อต้าน
อืม อืม
เพราะเราก็เห็นหลายๆคน ที่สมัยก่อนตั้งแต่ยุคตุลาคนยุคตุลา ต่อต้านต่อต้านต่อต้านพอ รวยมั่งคั่งกันมา กลับไปเข้าร่วม กับฝั่ง อีกฝั่งหนึ่ง ทั้งที่แบบว่าสมัยนู้นโอ้โห ต่อต้านกันมาอะไรอย่างเงี้ยหลายคนนักการเมืองก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยต่อต้านกันมาต่อต้านกันมา
อืม
ถ้าตีกันเองอยู่อย่างนั้นอ่ะ ตีกันเองตีกันเอง คือ พอ วัยรุ่นสมัยนี้พอโตไปอย่างเงี้ยพอถ้าความคิดเปลี่ยนแล้วแบบว่าผมไม่อยากให้แบบว่าเป็นเหมือนแบบยุคสมัยก่อนคือแบบ คือเปลี่ยนข้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปเข้าร่วมกับสถาบันกษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมมองว่าคือท้ายที่สุดแล้วคือยังไงเรา
อื ม
จะได้รับชัยชนะอย่างแน่นอนผมยังมองไม่ออกอะว่าเราจะแพ้ในมุมไหนผมมองไม่ออกผม มองว่า ยังไงก็ชนะ แต่ จะชนะในรูปแบบไหนอันนั้นก็ยังไม่รู้เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะมาแน่มันจะ มาเสมอ
อืมอืม
ถ้าพระอาทิตย์ยังขึ้นยังลงอยู่การเปลี่ยนแปลงมันจะมาแน่
อืมครับผม
ครับผม
โอเค
แล้วก็ให้
อืม
กำลังใจทุกคนด้วยที่ยังเคลื่อนไหวและต่อสู้กันอยู่
อืม
ในส่วนตัวผมก็ยังต่อสู้ ในทางที่ผมถนัด ใครถนัดในแบบไหน ทำไปเลยครับ
อืม
พยายามอย่าวอกแวกไปข้างทางอะไรบ่อยมากแวะได้
อืม
แต่ว่าประเด็นหลักเรารู้กันทุกคนอยู่แล้ว
กลับมาให้เร็วแวะได้ตอนนั้นกลับมาให้เร็วอืม
ใช่ประเด็นหลักเราต้องตั้งธง
อืม
เราต้องจำความรู้สึกใน2 ปีที่แล้วนั้นไว้ให้ได้
อืม
เราต้องกลับมาอย่าแวะข้างทางบ่อย เพราะไม่งั้นมันจะลากยาวไปเรื่อยๆลากยาวไปเรื่อยๆไม่ถึงเป้าหมายสักที
อืม อ๋อถูกต้อง
จะทะเลาะกันอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ทะเลาะกันอยู่อย่างนี้